เคยไหมครับ ตื่นเช้าขึ้นมาแล้วต้องมานึกว่า เอ๊ะตารางงานกิจกรรมของเราในวันนั้นมันมีอะไรบ้างนะ หลายๆ ครั้งนะครับ ต้องใช้เวลาอยู่นานเลยกว่าจะคิดออก ผลเชื่อเลยครับว่าคนสูงวัยทางบ้านตอนนี้ยิ้มและพยักหน้ากันอยู่ใช่ไหมครับ หลายๆ คนอาจจะสงสัยว่าวัย 53 อย่างพลเนี่ยเคยเจอปัญหาหลงหลงลืมลืมบ้างหรือเปล่า รวมถึง speed ในการทำงานหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันคงต้องช้าลงใช่ไหมคำตอบก็คือแทบจะไม่เลยครับ เพราะว่าพลดูแลสุขภาพตัวเองอยู่ตลอดเลยครับ โดยเฉพาะเรื่องของสมองครับ เพราะสมองเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง สมองดีอะไรๆก็ดีครับ วันนี้พลก็เลยอยากมาแนะนำเมนูบำรุงสมองให้กับคนวัยเรา กับเมนูนี้เลยครับ ข้าวอบซุปไก่ วิธีการทำง่ายมาก ทำทานได้ทุกมื้อ เพราะว่าข้าวเป็นอาหารจานหลักของทุกบ้านอยู่แล้วนะครับ วันนี้เราลองมาเปลี่ยนข้าวเปล่าธรรมดา ให้เป็นเมนูบูสต์กันดีกว่าครับ และสำหรับวัตถุดิบหลักที่พลจะใช้ในการทำเมนูวันนี้นะครับก็คือแบรนด์ซุปไก่สกัดครับ ซึ่งจริงๆแล้วพลต้องบอกก่อนนะครับว่าพลดื่มแบรนด์ซุปไก่สกัดเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วครับ วันนี้ก็เลยปิ๊งไอเดียอยากจะ create เมนูใหม่ที่อิ่มอร่อยแล้วยังได้ประโยชน์ด้วย ซึ่งวัตถุดิบอื่นๆนะครับไม่ยุ่งยากเลยครับล้วนเป็นวัตถุดิบที่เรามีติดบ้านติดตู้เย็นกันอยู่แล้วครับ และนี่ก็คือส่วนประกอบที่เราขาดไม่ได้เลยนะครับ แบรนด์ซุปไก่สกัดครับ ขวดนี้นะครับเขามีคาโนซีน ซึ่งเป็นไดเพปไทด์ขนาดเล็กครับ ดูดซึมง่ายใส่แบรนด์ซุปไก่นะครับลงในน้ำสะอาด ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสเหล้าจีนและน้ำตาลทราย คนให้เข้ากันนะครับ กลิ่นหอมมากเลยครับสำหรับข้าวอบซุปไก่สูตรนี้นะครับพลบอกได้เลยว่าทำง่ายมากที่สำคัญรสชาติของเขาเนี่ยลงตัวทุกอย่างแล้ว เพื่อนๆคนไหนนะครับมีผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านพลแนะนำเลยครับ เมนูนี้ทำง่ายทำทานได้ทุกวัน แถมอร่อยและอย่าลืมนะครับ นอกจากเมนูที่พลแนะนำไปเพื่อนๆอาจจะลอง mix เพิ่มแบรนด์ซุปไก่สกัดเป็นส่วนผสมในทุกมื้อได้ครับ และถ้าเกิดใครมีไอเดียในการ mix แบรนด์ซุปไก่สกัดแบบไหนก็แชร์กันมาได้เลยนะครับ